สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการแนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อการเปลี่ยนหุ้น เวลาเราเปิดหุ้นแล้วก็ให้ indi ที่เราต้องการเนี่ยยังคงไว้แบบเดิมแบบที่เราต้องการในโปรแกรม MetaStock นะคะ ก็ยกตัวอย่างในที่นี้อย่างเช่นหน้าต่างหุ้นสองตัวนี้ทางซ้ายเป็นหุ้น ซี พี All ซึ่งเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่มี indi อย่างที่เราเซตที่เราต้องการ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยเป็นหุ้น True ซึ่งเราได้เซต indi ไปเรียบร้อยแล้ว และเราต้องการจะให้หุ้นทุกตัวที่เราเปิดมาเนี่ยมีหน้าตามี indi เหมือนหุ้น True ก็ก็มีวิธีการอันนี้เราก็เริ่มต้นเราก็ปิดตัวที่เราไม่ต้องการ เราก็เปิดตัวหุ้นที่เราได้เซต indi พร้อมมาไว้เรียบร้อยแล้วในที่นี้ก็จะมี เอ็ม เอ ซี ดี มี Sto มี อาร์ เอส ไอ แล้วก็มี Moving Average สาม เส้น วิธีการก็คือให้เราเอาเมาส์เนี่ยมาที่มุมขวาล่าง พอวางที่ไอคอนที่อยู่ขวาสุดเนี่ย แล้วเราก็จะเห็น Label ขึ้นมาชื่อว่า Choose Security เราก็เอาเมาส์คลิกตรงนี้หนึ่งทีก็จะมีหน้าต่าง Choose a Security ขึ้นมา สมมุติว่าเราหาไอคอนนี้ไม่เจอไม่ว่าด้วยประการใดเรามองไม่เห็น ก็สามารถเลือกเปิดอีกวิธีหนึ่งได้จากเมนูไฟล์ Choose Security แล้วก็เลือกคำว่า Choose ก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ให้ไปที่แท็บ Option แล้วก็เลือก Use Chart as Template ตรงนี้ ปั๊บ เรียบร้อยก็ติ๊กโอเค ถ้ากรณีมีติ๊กมี check box ตรงนี้เราก็เอาออกได้ เพราะว่าเราต้องการแค่ indi เท่านั้น แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นหุ้นที่เราต้องการเปิดอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่าง ซี พี All เนี่ยยังไม่มีหน้าตาแบบนี้เราก็ลองคีย์ชื่อหุ้นลงไปเลย ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นก็คีย์ ซี พี All ตึ๊ดตึ๊ด Enter นะเราก็จะได้หน้าตาหุ้น ซี พี All ที่แต่เดิมเนี่ยไม่มี indi เราต้องการก็มี indi เหมือนหุ้น True ที่เราต้องการทุกประการ โอเค อันนี้ก็จบการแนะนำเรื่องนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ